อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแจก CMD กันนะครับทุกคน CMD ตัวเอ่อ Unlimit นะครับทุกคนลั่นๆนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยลั่นๆนะแบบเต็มระบบอะวันนี้เป็น CMD ของทางร้านสีนวลนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ใช้กันนะ วิธีการรับ CMD ตัวนี้และวิธีการใช้เป็นยังไงไปดูกันนะครับทุกคนอ่าอย่างแรกเลยเข้าดิสสีนวลมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็รับยศอะไรให้เรียบร้อย มาที่ห้องของฟรีนี่ของยศฟรีเดี๋ยวผมจะเอ่อเดี๋ยวทางสีนวลเนี่ยจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในห้องนี้นะครับ ให้ทุกคนมาโหลดกันได้เลยอ่ะพอทุกคนโหลดไฟล์มามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะได้ไฟล์เอ่อที่ชื่อ Unlimit มาอ่าให้ทุกคนกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ใส่คีย์อะไรตัวเองให้เรียบร้อย คีย์จะมีแจกไว้นะทุกคน อ่ะ พอใส่คีย์เสร็จแล้วขึ้นอย่างนี้นะ รอสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ขึ้นมาแล้วจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ลั่นๆเลย Unlimit ตัวนี้ลองไปใช้กันดูนะทุกคน เดี๋ยวจะเอ่ออธิบายฟังก์ชันคร่าวๆนะครับหนึ่งอ่า start ก็จะเป็นการเริ่มรันค่าทุกอย่างลงเข้าไปในเกมนะครับทุกคน อ่าส่วน reset กับ cleaner นี่เหมือนกันเลย ก็คือการเอ่อล้างค่าทุกอย่างออก สมมุติว่าไม่อยากให้ค่านี้มันรันติดเครื่องก็กดตรงนี้ได้เลยครับทุกคน อ่าเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สีนวลเอ็กซ์โปเฟอร์ร้านที่ดีที่สุดในใจ